สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GT Family XEV
อีกไม่กี่วันแล้วนะครับจะได้เวลาประกาศราคาอย่างเป็นทางการสำหรับ NETA X รถรุ่นหนึ่งที่คนไทยหลายๆคนรอคอยมานานแสนนานนะครับ รอจนไปรุ่นอื่นแล้วก็มี รอจนเกิดสงครามราคาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ว่าบอกเลยนะครับการเปิดราคาครั้งนี้ของ NETA X นะครับบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเปิดราคาแพงไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเงียบคาโชว์รูมได้เหมือนกันครับหรือถ้าเปิดราคามาแบบถูกๆนะครับตลาดก็อาจจะมีความคึกคักขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นก่อนเปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับคลิปนี้แอดจะพาไปดู 5 จุดเด่นและ 5 จุดด้อยของ NETA X จะมีอะไรบ้างจะติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนการรับชมนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มกันที่ 5 จุดเด่นของรถรุ่นนี้กันก่อนเลยนะครับ อย่างที่ 1 NETA X จะเป็นรถไฟฟ้า SUV crossover ที่เปิดราคามาถูกที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับ NETA X นะครับถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถ SUV แบบ crossover หรือว่า SUV compact นะครับซึ่งหลังๆมานี้มีหลายๆสื่อคาดการณ์มาว่ารถรุ่นนี้จะเปิดราคาตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ราวๆ 750,000 บาทหรือใกล้เคียงนะครับซึ่งถ้าเปิดราคามาแบบนี้จริงๆนะครับจะส่งผลให้ NETA X เนี่ยเป็นรถที่เปิดตัวมาถูกที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับถ้านับเฉพาะที่เป็น SUV crossover นะเพื่อให้เห็นภาพเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับรถไฟฟ้าในกลุ่ม SUV Compact นะครับเมื่อตอนเปิดตัวมาใหม่ๆนะครับผมรุ่นแรกนั่นก็คือ BYD Atto 3 นะครับตอนที่เปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยรุ่นเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับณตอนนั้นถัดมาเป็นรุ่น MG ZS EV นะครับถ้ารุ่นที่มาแรกๆเลยนะครับรุ่นที่เป็นรุ่นปี 2019 เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะครับ จากนั้นถัดมาอีก 2-3 ปีนะครับเป็นรุ่น Minor Change รุ่นปี 2022 นะครับ MG ZS EV ก็เปิดตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับตอนนั้นอยู่ที่ราวๆราคา 950,000 บาทจะเห็นว่าถ้า NETA X นะเปิดราคามาอยู่ที่ราวๆ 750,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับตอนเปิดตัวใหม่ๆของ SUV Crossover จุดเด่นอย่างที่2นะครับ NETA X จะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ในราคาถูกที่สุดสำหรับ NETA X นะครับถ้าวัดกันด้วยมิติตัวถังแบบตัวเลขจริงๆนะครับเขาจะมีความยาวอยู่ที่ 4.62 เมตรกว้าง 1.86 สูง 1.63 และที่สำคัญนี่คือระยะความยาวของฐานล้อนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2.77 เมตรนะครับ ซึ่งถ้าวัดกันโดยรวมๆเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า BYD Atto 3 ด้วยซ้ำนะครับ และถ้าวัดกันเฉพาะระยะความยาวของฐานล้อเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ Kia EV5 กันเลยทีเดียวนะครับ ก็นั่นแหละครับสำหรับชาวช่องคนไหนที่มองหารถขนาดใหญ่ๆนะครับในราคาที่ถูกสมเหตุสมผลที่สุด NETA X ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ จุดเด่นอย่างที่ 3 นะครับ NETA X เป็นรถที่มีการออกแบบภายในโมเดิร์นที่สุด ในราคาถูกที่สุดนะครับสำหรับ SUV crossover สำหรับ NETA X นะครับขออนุญาตทบทวนอีกนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเขาเป็น minor change ของ NETA U Pro NETA U2 นะครับ แต่ว่าถ้าวัดกันเฉพาะการออกแบบภายในเนี่ย จะเรียกว่า all new เลยก็ไม่ผิดนะครับผม เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกือบหมดเลยนะครับ เกือบ 100%เลยนะครับสำหรับการออกแบบภายในนะครับ ก็เรียกได้ว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ยกตัวอย่างที่เด่นๆนะครับสำหรับการออกแบบภายในเนี่ยของ NETA X นะครับ ก็จะมีตัว Cockpit Module นะครับ ตัวพวงมาลัยที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง NETA S นะครับ รวมไปถึงตัวแผงประตูนะครับ หน้าจอ Infotainment แบบลอยตัว คอนโซลกลางนะครับ เบาะครอบเสา A นะครับ รวมไปถึงผ้าหลังคาด้วยนะครับผม ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยทำให้ดีไซน์ภายในของ NETA X เนี่ยมีความโมเดิร์นนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นเก่าอย่าง NETA U เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ และหากลองไปเทียบระหว่างดีไซน์ภายในของคู่แข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BYD Atto 3 หรือ GAC Aion Y รวมไปถึง MG ZS EV เนี่ย ก็ความเห็นส่วนตัวของแอดนะครับ มองว่า NETA X เนี่ยมีดีไซน์ภายในที่โมเดิร์นที่สุดเลยนะครับ หรือเพื่อนๆชาวช่องมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับสำหรับเรื่องของการออกแบบภายในเนี่ยยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับแอดเข้าใจว่าเรื่องความสวยความงามเนี่ยมันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน จุดเด่นอย่างที่ 4 คือขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในราคาถูกที่สุดในกลุ่ม SUV crossover สำหรับ NETA X รุ่นที่จะถูกนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับผมคาดว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยจะมีขนาดแบตเตอรี่เท่ากันนั่นก็คือ เป็นแบตเตอรี่แบบ LFP นะครับขนาด 62 กิโลวัตต์อาวเป็นระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะเคลมไว้อยู่ที่ 480 กิโลเมตร NEDC นะครับซึ่งจะเห็นว่าการวางตำแหน่งของการทำตลาดของรุ่นย่อยเนี่ยจะคล้ายๆกับ NETA V2 นะครับผมที่จะวางความแตกต่างระหว่างรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปเนี่ยจะแตกต่างกันในเรื่องของระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะที่เกี่ยวกับกล้อง ADAS ซะส่วนใหญ่นะครับนั่นแหละครับขนาดแบตเตอรี่จะเท่ากันแล้วจะส่งผลให้ NETA X เป็นรถที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับในราคาถูกที่สุดในกลุ่ม SUV crossover จุดเด่นอย่างที่ 5 นะครับออปชันและฟีเจอร์เด่นๆที่จัดเต็มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น สำหรับรุ่นเริ่มต้นของ NETA X เนี่ยก็จะมาพร้อมกับออปชันเด่นๆที่จัดเต็มเลยนะครับไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับยกตัวอย่างนะครับก็จะมีเรื่องของกล้องมองรอบคันนะครับ360 องศา เบาะคู่หน้าปรับแบบไฟฟ้า 6 ทิศทาง มาพร้อมไฟหน้าไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบนะครับ รวมไปถึงมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้น และก็มีระบบ Smart Keyless และที่เด่นๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ Sunroof แบบเปิดปิดได้ รวมไปถึงมีม่านบังแดดด้วยนะครับผม ที่กล่าวมานี้คือออปชันฟีเจอร์ที่จัดมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับ NETA X ก็จบแล้วนะครับสำหรับ 5 จุดเด่นนะครับคร่าวๆของ NETA X เรามาต่อกันที่ 5 จุดด้อยกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือในเรื่องของขุมพลัง คือในเรื่องของขุมพลังนะครับ เรียกได้ว่า NETA X เนี่ยยกมาจาก NETA U NETA U Pro ได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เรียกได้ว่ายกมาทั้งชุดเนะเพราะฉะนั้นนะครับขุมพลังของ NETA X จะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ โดยที่มาพร้อมกับ Single Motor นะครับ มอเตอร์เดี่ยวแบบขับเคลื่อนล้อหน้า ขนาดมอเตอร์นะครับอยู่ที่ 120 กิโลวัตต์ คิดเป็นแรงม้าก็อยู่ที่ราวๆ 163 แรงม้านะครับ แรงบิด 210 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 เนี่ยก็อยู่ที่ 9.5 วินาทีกันเลยทีเดียว ส่วน top speed นะครับทำได้อยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ขุมพลังก็จะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับขับแบบว่าในเชิงแบบครอบครัวนะครับ ไม่เหมาะสำหรับขับซิ่งสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบเพิ่มเติมให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับ ขุมพลังของรถรุ่นนี้ก็จะค่อนข้างจะต่างจาก BYD Atto 3 นะครับ ต่างจาก GAC Aion Y ก็ถ้าให้นึกภาพง่ายๆก็คือขุมพลังจะอยู่ที่ราวๆ MGEP รุ่นแรกนะครับ แล้วก็จะเบากว่า Ora Good Cat นิดๆนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็มองว่าเป็นความสมเหตุสมผลระหว่างราคาที่จะเปิดตัวมานั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่คิดอะไรมากก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับขุมพลังประมาณนี้ จุดด้อยอย่างที่2นะครับนั่นก็คือ NETA X ใช้แพลตฟอร์มเก่านะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับ NETA X คือ Minor Change ของ NETA U นะครับ NETA U Pro ซึ่งในเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยยกมาทั้งชุดเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่มีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรืออัปเกรดใดๆทั้งนั้นนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าในยุคนั้นนะครับ เมื่อช่วงราวๆปี 2018 ถึง 2019 เนี่ย ก็จะนิยมนำแบตเตอรี่ไปติดตั้งไว้ที่ใต้เฟรมนะครับ ใต้เหล็กโครงชัสซีของตัวรถนะ ไม่ได้ติดตั้งไว้ในตัวเฟรมเหมือนปัจจุบันนะครับ เหมือนพวกแพลตฟอร์มใหม่ๆ ซึ่งถ้าพูดกันบ้านๆก็คือจะส่งผลให้แบตเตอรี่รุ่นนี้จะห้อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แจ้งกันให้ทราบแบบตรงๆแล้วกันนะครับ แต่ว่ารถ EV ที่มีแบตห้อยๆอยู่ในปัจจุบันหลายๆรุ่นเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แอดมองว่าหากเพื่อนๆไม่ซีเรียสอะไรก็จัดไปได้เลยนะครับ สืบเนื่องจากการติดตั้งแบตเตอรี่ไว้ที่ใต้เฟรมเนี่ยก็จะส่งผลให้ Minimum Ground Clearance ของรถรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ราวๆ 13.5 เซนติเมตรนะครับ ถ้าเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ BYD Atto 3 เนี่ยจะอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตร จุดด้อยอย่างที่ 3 นะครับ ไม่มีระบบช่วยขับอัจฉริยะในรุ่นเริ่มต้นสำหรับ NETA X รุ่นเริ่มต้นนะครับ หรือว่ารุ่น Lite เนี่ย ราคาจะถูกก็จริงนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยออปชันหลาย ๆ อย่างที่ขาดหายไปนะครับ ที่ไม่จัดเต็มเหมือนตัวท็อปนะครับ ก็ยกตัวอย่างที่เด่น ๆ นะครับ ที่หายไปนั่นก็คือ ระบบช่วยขับอัจฉริยะที่เกี่ยวกับกล้อง ADAS ทั้งหมดนะครับจะหายไป ยกตัวอย่างพวกระบบที่เกี่ยวข้องกับ ADAS ก็จะมีพวกระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งมาตรงจุดอับสายตา รวมไปถึง Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ผมก็จะไม่มีนะครับในรุ่นเริ่มต้น จุดด้อยอย่างที่ 4 นะครับ รถรุ่นนี้ไม่เป็นที่นิยมในประเทศจีนสักเท่าไหร่ อย่างที่บอกไปนะครับ รถรุ่นนี้เปิดตัวแล้วก็ส่งมอบเมื่อช่วงปลายปี 2023 หรือว่าต้นปี 2024 เนี่ย แอดก็ไปเช็คข้อมูลคร่าวๆว่ายอดขายของรถรุ่นนี้มีมากน้อยแค่ไหนนะครับที่ประเทศจีนซึ่งไม่เจอนะครับ ก็อันนี้ก็แปลกๆอยู่เหมือนกันว่าที่จีนเนี่ยขายได้หรือเปล่าอะไรยังไง และเพื่อให้เห็นภาพเพิ่มเติมนะครับแอดจะขออนุญาตแชร์เรื่องของยอดขายของ NETA U นะครับ เมื่อช่วงปี 2023 ที่ผ่านมานะครับทั้งปีเนี่ยก็จะขายอยู่ค่อนข้างจะคงที่ครับอยู่ที่ราวๆประมาณ 3,500 คันต่อเดือนนะครับซึ่งถ้าว่ากันด้วยเรื่องของอันดับเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆอันดับ 60-70 นะครับโดยประมาณ จากตัวเลขก็จะบอกเราว่ารถรุ่นนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับในประเทศจีนนะครับสุดท้ายนะครับจุดด้อยอย่างที่ 5 นั่นก็คือออปชันที่หายไปในรุ่นเริ่มต้น จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับก็กึ่งๆจะเป็นจุดด้อยหรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องออปชันนะเนาะ ถ้าเขาใส่ออปชันพวกนี้จัดเต็มไปมันก็จะขายถูกไม่ได้อะไรประมาณนั้น ก็นั่นแหละครับเอามาแชร์ให้ชาวช่องได้รับทราบกันเบื้องต้นแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับของ NETA X เนี่ยออปชันหรือว่าฟีเจอร์เด่นๆที่หายไปนะครับก็จะมียกตัวอย่างเช่น ระบบ Welcome Seat ของเบาะคนขับนะครับ Wireless Charger ก็จะไม่มีรวมไปถึงประตูท้ายแบบไฟฟ้าก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 จุดเด่น 5 จุดด้อยของ NETA X นะครับในมุมมองของแอดมินนะครับถ้าให้สรุปในเรื่องของจุดเด่นหลักๆของ NETA X เนี่ยแอดมองว่าก็จะเป็นเรื่องของการทำราคานะครับที่คาดว่าจะเปิดตัวเปิดราคามาถูกกว่าคู่แข่งอย่างแน่นอนนะครับก็คิดว่าน่าเป็นเรื่องเดียวนะครับที่พอจะสู้กับคู่แข่งได้ ส่วนจุดด้อยของรถรุ่นนี้นะครับก็เห็นจะเป็นในเรื่องของสเปคขุมพลังที่เป็นแบบเก่านะครับแล้วก็แพลตฟอร์มเก่าด้วยซึ่งส่งผลให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะห้อยต่ำกว่าคู่แข่งนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงออปชันหลายๆอย่างที่หายไปในรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าดูในรวมๆของเรื่องจุดด้อยเนี่ยแอดมองว่าก็ สมเหตุสมผลกับราคาที่จะเปิดมาแบบถูกๆกว่าคู่แข่งนะครับผม ส่วนตัวนะครับแอดคาดการณ์ว่าเราอาจจะเห็น NETA X นะครับเปิดตัวมาในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ราวๆ 750,000 บาทหรือ 760,000 บาทนะครับไปจนถึงตัวท็อปเนี่ยราคาจะอยู่ที่ราวๆ 850,000 บาทก็เป็นไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับอีกไม่กี่วันก็จะได้รับทราบราคากันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ NETA X หนึ่งในรถที่คนไทยหลายๆคนรอคอยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดจาก GT Family XEV คลิปนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับชาวช่องไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนะครับ เพื่อนๆชาวช่องมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง รถรุ่นนี้น่าสนใจไหม คิดว่าราคาจะเปิดมาเท่าไหร่ ถึงจะทำให้คนไทยว้าวุ่นใจ คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ ก่อนจากการหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ เช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกๆไลค์มีความหมายกับผมและทีมงานจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมบ๊ายบายสวัสดีครับ